สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาล แปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปดูดวงความรักราศีพิจิกนะคะลัคนาพิจิก ดูดวงความรักประจำเดือนเมษายน 2566 นะคะ ขอดูภาพสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะ การอ่านพลังงานเป็นการอ่านแบบภาพรวมนะคะ ซึ่งจะตรงก็ได้หรืออาจจะไม่ตรงก็ได้ ไพ่ดีบอกว่าดี ไพ่ไม่ดีก็จะบอกไม่ดีนะคะ พร้อมทั้งคำแนะนำของไพ่ ใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะคะ ใครที่เข้ามาใหม่นะคะ กดคำว่าเพิ่มเติมจะมีรายละเอียดว่าราศีพิจิกนะคะ เป็นวันที่เท่าใดถึงวันที่เท่าใดนะ เป็นแบบตะวันตกนะจ๊ะ ส่วนใครที่คิดว่าตัวเองมีพลังงาน energy ดูคลิปนี้แล้วเป็นแบบโหราศาสตร์ไทย ดูมันตรงตลอดเลยทุกคลิปเลยของหมอแจนที่เป็นพิจิกก็นะสามารถรับชมได้ ยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านขอไพ่10ใบให้เดือนเมษายนนะ คุณเจอกับความรักความสัมพันธ์แบบไหน แล้วก็สิ่งที่คุณรู้สึก สิ่งที่คุณกำลังจะพบเจอหรือสิ่งที่คุณกำลังรู้สึกว่า อยากให้ไพ่ได้บอกคุณนะ เป็นพลังงานที่จะเตือนขึ้นมา อ่ะ3ถ้วยนะ โอเค มาดูค่ะ โอเคเลย มาเปิดด้วย9เหรียญ โอเคนะ พิจิก <laughs> นะ นะคะ ไม่ว่าจะโสดนะ ไม่ว่าจะโสดสวยรวยมาก ไม่ว่าจะเป็นม่ายหรืออะไรก็แล้วแต่ พลังงานใช้ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายนะคะ เราจะพูดแบบภาพรวมไปเลยนะ คุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ได้ที่เข้ามาชมคลิปนี้ ตอนนี้คุณกำลังรู้สึกว่า ความรักนะ ฉันอะ ก็มีอยู่เต็มล้นเปี่ยมในหัวใจของฉันนั่นแหละนะคะ ฉันมีความสุขดีนะ ถึงแม้ฉันอะจะ ไม่ได้มีใครมามอบความรักให้ หรือฉันจะไม่ได้มีแฟน ถามว่ามีคนเข้ามาดูคุณไหม มามองคุณไหม มาแบบว่าสนใจคุณไหม ใช่ คุณรู้สึกว่าตัวคุณอะไปถูกใจใครบางคนนะ คนคนนี้นะคะ อาจจะเกี่ยวข้องกับงาน เกี่ยวข้องกับงานกับโซเชียลออนไลน์ก็ได้ หรือเป็นความสัมพันธ์ออนไลน์ได้ เรารู้สึกถูกใจคนคนนี้มากเลย โอ้ยตรงสเปคเราเลยนะคะ แต่ความรักนะ ตอนนี้คุณอะ เก็บความรักครั้งเนี้ย เอามาไว้ที่ตัวคุณก่อน นะคะ ฉันกำลังรู้สึกว่าอยากรักตนเองนะ อยากเห็นคุณค่าตัวเองนะ และฉันอยากได้คนที่เป็นเหมือนฉันนะคะ เช่นช่องแชทว่าง โสดก็โสดมานาน หรือเป็นม่ายก็เป็นม่ายนาน และพร้อมที่จะนะคะ ความรักที่แบบจริงใจชัดเจนนะคะ รักแบบครั้งสุดท้ายจะอยู่กันไปจนแก่จนเฒ่า ฉันถึงจะเปิดใจ และคนคนนั้นก็จะต้องมีความมั่นคงทางการงานการเงินความรู้สึกหรือมั่นคง พอๆกันกับฉัน ฉันจะรอคนแบบนั้น ที่ฉันจะมอบความรักหรือความรู้สึกให้เนี่ย พิจิกนะ พิจิก ราศีพิจิก ลัคนาพิจิก คุณรู้สึกแบบนี้ ตอนนี้มีคนเข้ามาหาคุณส่วนใหญ่นะคะคนที่เข้ามาเพราะอะไร เขามองเห็นตัวคุณไงคะประสบความสำเร็จนะสวยดูดีเก่งโดดเด่นมีชื่อเสียงหรืออะไรก็แล้วแต่และคุณมีพลังงาน energy ของความสุข ความสุขที่ มันส่งออกไปหาผู้คนนะคะจะเป็นในโซเชียลออนไลน์ก็ได้หรือคนที่คุณรู้จักหรืออะไรก็แล้วแต่มันส่งออกไปนะคะ ทีนี้มันก็เลยทำให้คนเข้ามาอยากรู้จักคุณนะคะเข้ามาเร็วไปเร็วโซเชียลออนไลน์ก็ได้คุยแป๊บๆแล้วก็ไปคุยแป๊บๆแล้วก็ไปและบางคนที่นะคะมองดูคุณอยู่หรือคุณกำลังดูเล็งๆอยู่ความรักความสัมพันธ์เนี่ยมันไม่กระเตื้องเลยมันไม่พัฒนาเลย คุณก็เลยรู้สึกว่าเอาความรักนี้เอาถ้วยนี้เอากลับมารักตัวเองนะคะ ตอนนี้คุณจะนะคะเขาเรียกว่าฉันจะเปย์ตัวเอง นะคะฉันจะดูดีสวยหล่อขึ้นและฉันจะรวยขึ้นให้มากกว่านี้นะคะคุณจะพยายามทำอะไรก็ได้ที่ให้คุณมีความสุข พลังงานพิจิกโอ้โหโคตรดีมากมายก่ายกองเลยนะคะคนที่เข้ามาเร็วคุยแชทออนไลน์เข้ามาเร็วก็ไปเร็วและใครบางคนนะคะชอบเข้ามาแล้วใช้อะไรเดี๋ยวขอพูดนิดนึงนะคะในความสัมพันธ์ของคุณนะเขาเรียกว่าใช้คำพูดที่ให้แลดูมีอำนาจ เหนือกว่าคุณนะคะเพื่ออะไรคะเพื่ออะไรอ่ะเพื่อเขาอยากได้บางสิ่งบางอย่างที่คุณจะมีให้เขาได้หรือตอบสนองให้เขาได้เขาใช้คำพูดไงคะใช้คำพูดใช้วิธีการหรือใช้ความรักของตัวเขาที่บอกว่าเดี๋ยว จะมอบความรักให้คุณเดี๋ยวจะมั่นคงกับคุณนะแต่ก็ทำไมคะยังค่ะยังไม่มอบนะคะยังไม่มอบให้ ยังไม่มอบให้เพราะอะไรคะอาจจะเป็นตัวเขาคนนั้นนะขอเลือกขอดูนะคะหรือเป็นคนที่เอาแต่ใจตัวเองก็ได้คุณกำลังเจอใครที่บางคนที่คิดว่ามีความมั่นหน้ามีความมั่นใจมีอีโก้มีตำแหน่งหน้าที่การงานดีหรืออะไรก็แล้วแต่และก็อะไรคะมั่นหน้าตัวเองไงคะมั่นหน้ามั่นใจตัวเองมากว่า นะใครหลายคนก็จะเข้ามาทำไมคะสวามิภักดิ์หรือเขาอยากได้อะไรต้องการอะไรคนอื่นก็จะมาประคับไอเขาเรียกอะไรนะให้พนอ offer หรืออะไรก็แล้วแต่นะคนคนนี้รู้สึกแบบนี้เป็นคนที่ดูดีโดดเด่นในตำแหน่งหน้าที่การงานของเขาหรือในกลุ่มบริบทที่เขาอยู่นะตรงนั้นน่ะคนของคุณน่ะที่คุณไปเชื่อมโยงหรือว่าคนของคุณน่ะที่คุณรู้สึกอยู่ในใจนะตอนนี้พิจิกคุณเจอสถานการณ์แบบนี้นะคะคนที่มีอีโก้คนที่ไม่ยอมลงให้ใครความรักความสัมพันธ์อาจจะคุยกับใครหลายคนก็ได้หรืออาจจะไม่ได้คุยกับใครหลายคนก็ได้หรือให้ทุกคนเป็นเพื่อนหมดเลยแต่มีสิ่งที่พิเศษกว่าเพื่อนหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ บางกรณีคือแต่คนคนนี้จะไม่เปิดเผยใครเลยและปิดบังซ่อนเร้นด้วย นะปิดบังซ่อนเร้น สิ่งที่เราอยากได้คือทำไมคะฉันพร้อมจะจริงจังเริ่มต้น จะแต่งงานหรือมีความมั่นคงอ่ะมีความรวยทุกสิ่งทุกอย่างฉันก็ในระดับแบบใจสปอร์ตกทมสปอร์ตอะไรแบบนี้นะใจดีสปอร์ตกทมรวยอะไรแบบนี้ตัวเราพิจิกแต่คนคนนี้เป็นไงคะความรักความสัมพันธ์ไม่เปิดเผยนะคะนิ่งอีโก้สูงนะคะทำท่าเหมือนจะให้แต่ยังไม่ให้เหมือนเป็นคนที่ไม่พร้อมอยากมีความสุขไหมอยากให้คนอื่นมาเอาอกเอาใจมันใช่แต่เขายังไม่อยากให้อ่ะความรักดูดิดูดิเอ๊ะเห็นไหม คนคนนี้นะบอกเลยใครเป็นความสุขให้เขาเขา say yes หมดทุกคน เขาบอก yes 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 นะ นะคะนึกออกไหมแต่ถ้าคนไหนที่ ไม่ตอบสนองความต้องการเขาเขาจะใช้ คุณรู้สึกไหมว่าบางคนอ่ะเวลาคบกันอ่ะเขาจะใช้พลังงานบางอย่างที่ทำให้คุณอ่ะอยู่ใต้อำนาจเพื่อสู้ฮกเพื่ออยากได้ในสิ่งที่เขาต้องการคุณต้องให้อะไรไม่ว่าสิ่งนั้นคืออะไร เหมือนคุณต้องยอมในความสัมพันธ์อะแต่ในเดือนเมษายนนี้คุณรู้สึกว่าทำไมฉันต้องยอมแกอะเงินก็ไม่ได้ให้ฉันใช้ไหม ทุกอย่างฉันก็ใช้ก็มีเองก็มีความสุขดีอยู่แล้วถูกปะถึงแม้ฉันจะถูกใจแกมากก็แกก็ไม่ใช่เป็นลมหายใจของฉันนะไม่มีแกฉันก็ไม่ได้ตายเงินฉันก็หาใช้เองมีตังก็มีเอง เมื่อก่อนไม่เจอแกก็มีความสุขดีนะถ้าถามว่าจะอยากมีผัวอยากมีเมียไหมมันก็อยากมีแหละแต่ถ้ามีแล้วมันไม่ดีอ่ะฉันจะต้องไปพะเนาพนอหรือเอาใจแกเพื่ออะไรวะ อ่ะเห็นไหมเนี่ย ใจของใครคิด นะคะใจของใครคิดเพราะคุณเจอคนอะไรคะคนทำไมคะ เนี่ยเห็นไหมคะเนี่ยคุณจะได้คำตอบอะไรบางอย่างว่าคนคนนี้จริงๆมันไม่พร้อมที่จะเลือกใครจริงจัง มันอยากให้คนหลายคนเข้ามาพะเนาพะนอนู่นนี่หรืออะไรก็แล้วแต่เพื่ออีโก้เพื่อรู้สึกตัวเองมีพราวขึ้นอ่ะมีเสน่ห์ใครก็รักฉันนู่นนี่นั่นเอาอะไรมาให้ฉันนู่นหลงฉันอะไรก็แล้วแต่เพื่ออะไรคะเพื่ออีโก้แต่ความเป็นจริงมันจะให้ถ้วยใครเปล่ามันจะให้ความรักหรือชัดเจนหรือจะเลือกใครสักคนหนึ่งไหมแบบโป๊ะๆอย่างเงี้ยขนาดคุณเป็นตัวท็อปสุดเลยนะมันยังไม่เลือกเลยมันยังไม่ให้ถ้วยเลยมันนั่งอยู่นั่นน่ะดูสิ ตอนนี้คุณรู้สึกแบบ ยักไหล่ I don't care เนี่ยคุณรู้สึกแบบเนี้ยฉันอยากจะทำให้ชีวิตฉันมีความสุขเหมือนคุณตัดสินใจแล้วนิ่งโคตรนิ่งแล้วก็นิ่งแล้วก็อยากจะรวยขึ้นอีกกว่านี้แบบเปย์ตัวเองอยากซื้ออะไรอะอะไรที่มันเป็นแบบ luxury ซื้อจ้ะฉันมีตังค์อะทำไมฉันอยากซื้อ เนี่ยเดือนเมษายนคุณจะเป็นประเภทนี้เลย แบบเอาง่ายๆอะเมื่อก่อนเนี่ยมีเงินเยอะแต่แบบ คือดูแบบจะบอกว่าสมถะใช่นะแบบไม่ค่อยอยากซื้อดูแบบดูแบบปอนๆหน่อยๆพอมาเดือนนี้พอมี energy ของคนคนนี้เข้ามาคุณจะแบบรักตัวเองมากยิ่งขึ้นอ่ะคุณจะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมฉันน่ะจะต้องเอาเงินหรือเอาอย่างอื่นหรือเอาความรู้สึกหรือเอาอะไรเงี้ยไป take care ดูแลคนอื่นวะแล้วตัวฉันล่ะฉันไม่รักตัวฉันหรอสมมติพรุ่งนี้ตายไปอ่ะแล้วเงินที่มีอยู่ธนาคารตั้งหลายล้านเนี่ยใครจะเอาวะใครจะได้หรืออะไรเงี้ยคุณกำลังคิดอย่างนี้ทำไมฉันไม่ทำให้ตัวเองฉันมีความสุขณปัจจุบันนี้หรือวันนี้ล่ะอยากซื้ออะไรอ่ะซื้อไปเห็นไหม คุณดูสิ King of Pentacle Queen of Pentacle ขึ้นเนี่ยคุณจะซื้อทำไมจะไม่ซื้อล่ะเห็นไหมคะดูสิ9เหรียญคุณก็มีคุณมีตังไง แล้วทำไมคุณจะต้องแบบทำแบบว่าเฮ้ยเดี๋ยวคนอื่นมันรู้ว่าเรารวยมากเดี๋ยวมันจะปอกลอกเราด้วยนี่นั่นจริงๆอ่ะถึงเธอไม่ซื้ออ่ะคือบุคลิกภาพของเราอ่ะคนรวยอ่ะคือเข้าใจคำว่าคนรวยหรือคนมีตังค์ไหม วาสนาบารมีหน้าตามันออกอยู่แล้วมันฟ้องว่ามีตังค์ไม่ใช่ ไม่ต้องประดับอะไรที่เป็นแบรนด์เนมมันก็มีตังค์เข้าใจปะจ๊ะ พี่จิคือนึกออกไหมใส่เสื้อตัวอะไรก็ก้าวเดินออกไปเนี่ยร้านเพชรร้านเขาก็ออกมาต้อนรับคือแบบแววคนรวยอ่ะมันมีอยู่แล้วใครเขาก็มองออกเข้าใจเปล่าเนี่ยพี่จิเห็นไหมแต่ความรักเป็นไงดูซิ7ดาบมาเนี่ย Nine of Swords มาเนี่ยเห็นไหมคะ ทะเลาะเบาแว้งไปเจอคนเอาแต่ใจตัวเองความสุขของมันคืออะไรเนี่ยมันรู้มันเข้าใจเว้ยแต่ความสุขของเราล่ะ กูไม่รู้ เนี่ย อยากจะแบบว่าถ้ามันเป็นแผลนะแบบว่าเอาดาบแทงมันแล้วเนี่ยหมออยากเอาน้ำกรดราดแล้วก็ขยี้อ่ะแบบนี้มันต้องแบบนั้น มี energy เดือดแค้นแทนลูกดวงนะเพราะทำไมเวลาหมออ่านไพ่หมอรู้สึกแบบพลังงานน่ะคือคุณเก็ตไหมบางทีเราแบบอยากจริงจังตั้งใจไม่เจอความรักมานานแล้วอยากมีความรักแต่มาเจอใครแบบไหนคะเนี่ยมันนั่งถือถ้วยอยู่เนี่ย นี่เมื่อกี้พี่จิตคุณแอบไปดู <laughs> คุณแอบไปดูราศีตุลไหมที่หมอวิเคราะห์ไพ่ใบนี้เห็นไหมดูสิผู้ชายคนหนึ่งที่เลี้ยงวัวมันมีไม้เท้ามันมี passion แต่มันนั่งอยู่ passion ที่มันมีกับเราคืออะไรถ้วยใบเล็กกระจิตริดที่มันถือไว้นะความรักมันอะไม่ได้อยากจะให้ใครแบบคบคนใดคนหนึ่งที่คิดว่าจะแต่งงานไปในอนาคตมันไม่คิดเลย ดูสิมันไม่ให้เราเลยดูดิดูนั่นดูดิ แต่มันอยากคบเราไหมมันอยากมีเราเพื่อเป็นความสุขของมันไหมมันอยากมีเว้ยแต่เรามีความสุขไหมมันไม่รู้มันคิดไหมว่าเราเนี่ย เฮ้ยดูดีขนาดเนี้ยชาติเนี้ยมันจะเจอคนที่ดีหรือเหมาะสมหรือคู่ควรกับมันเท่ากับเราไหมมันไม่คิดหรอกมันคิดว่าเดี๋ยวคงจะมีคนใหม่อีกเรื่อยๆที่ดีกว่านี้ก็ได้หรืออะไรแบบนี้มาเพื่อตอบสนองโจทย์ของมันหรือเปล่าหรือว่าคุณอาจจะไปโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินไม่มีเวลาดูแลมันตลอดมันอยากได้ความรักแบบแฟนแบบเซเว่นอีเลฟเว่นอ่ะแบบเปลี่ยนกะเลยค่ะกะนี้แบบไม่อยู่กะคนใหม่มากะคนโน้นคนนี้มา7วันนี่7คนไปเลยไหมจ๊ะแบบอยากให้ใครมาแบบมอบเปินเปอร์ความสุขอ่ะอาจจะไม่ใช่ทางเซ็กก็ได้นะอาจจะแบบตอบสนองอ่ะตอบสนองอ่ะตอบสนองอะไรวะตอบสนองแบบความต้องการของเขาอ่ะอะไรที่เป็นความสุขของเขาอ่ะคุณนึกออกไหม แต่ถ้าเกิดว่าคุณกำลังไปเจอใครสักคนหนึ่งที่เป็นแบบความรักแบบออนไลน์ที่เป็นแบบแค่แชทหากันเนี่ยมันอยากจะคุยคือความสุขของมันพอมันเหงามันก็ทักเรามามันก็คุยกับเราพอมันแบบทำอย่างอื่นหรือมันมีแบบชีวิตจริงมันมีความสุขหรือมันมีคนอย่างอื่นอยู่กับมันเนี้ยมันก็ไม่สนใจที่จะแชทกับเราเข้าใจไหมคะคือมาเร็วแล้วไปเร็ว เนี่ยเห็นไหมคนคนนี้ คือแบบคือเป็นยังไงคะนิสัยแบบว่าเอาแต่ความสุขของตัวเองเป็นหลักไม่คิดหรอกว่าที่แชทไปหาคนอื่นเนี่ยแล้วแชทไปแล้วปุ๊บหรือว่าถ้าเกิดไม่ไปคุยกับเขาแล้วไปอ่อยเขาทำไมโปรยเสน่ห์เขาทำไมไม่กลัวเวรกรรมวิบากกรรมเหรอที่ไปทำอะไรแบบนี้ไม่ได้คิดไม่สนใจ อะไรที่แบบเป็นความสุขของเราเหมือนว่าตอนนี้ฉันอยากกินน้ำหวานคุณมีน้ำหวานมันก็ไปกินมันก็คุยกับคุณพอสักพักหนึ่งมันอิ่มน้ำหวานแล้วปุ๊บตรงเนี้ยหน้ามันมีน้ำหวานอยู่ที่ตัวมันไม่เป็นความรักออนไลน์แล้วมันก็กินที่บ้านมันเนี่ย เนี่ยคุณเจอแบบนี้ แล้วมีคนพูดจาแบบไอ้นี่ด้วยนะแบบไม่แบบเซเยสทุกคนที่เข้ามา เป็นคนแบบนี้เห็นไหมKing of Cup จ้า ปากหวานด้วยเวลาที่อยากได้อะไรที่แบบ เข้าใจพูดรู้จักพูดแบบดูละมุน ดูละมุนแต่ในความเป็นจริงในน้ำคำที่อ่อนหวานนั้นมันก็จะพยายามแบบเหมือนใช้อำนาจ ที่แบบใช้อำนาจเหนือเราอะให้เราอยู่ใน control แต่เดือนเมษายนนี้นะ ไม่รู้อะคนคนนี้จะอยู่ในเป็นเพื่อนโซเชียล Facebook หรือรู้สึกมากกว่าเพื่อนแต่อยู่ในกลุ่มเดียวกันทำงานด้วยกันหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ทำไมคะแต่ไม่ใช่แฟนหรือ คุณกำลังไปเจอใครที่แบบว่ายังไงอะ มีคนของตัวเองอยู่แล้วหรือเปล่า แต่ให้เราเป็นสถานะเพื่อนแต่อาจจะแบบพึ่งพาอาศัยเราไหมแล้วก็ให้เราอยู่ในความลับหรือเปล่าก็ได้นะไปดูให้ดีๆเพราะว่า7ดาบกับ เนี่ยถ้วยเนี่ยเห็นไหมคะเพราะอะไรเพราะเรารู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้เคมีเข้ากับเราตรงกับเราเป๊ะเลยอะดูสิคิงถ้วยกับควีนถ้วยดูให้ดีด้วยว่าไอสิ่งที่เรารู้สึกเนี่ยไม่ต้องใช้ feeling ค่ะใช้อะไรคะหลักเหตุผลและการกระทำใช้สายตามองกับสติปัญญาค่ะอารมณ์ห้ามใช้เลยค่ะเดือนนี้บอกเลย นะคะคุณถึงจะมีความสุขเพราะเรารู้สึกแล้วว่าเอ้ยคนนี้ไม่ตอบสนองว่ะไม่ใช่การกระทำและคำพูดใช้ feeling อารมณ์ไม่ได้ที่เรารู้สึกว่าเอ้ยเคมีตรงกันเข้ากันดีต่อกันหรืออะไรก็แล้วแต่หรือเขาต้องเป็นเนื้อคู่ฉันแน่เลยไม่ได้นะใช้ความรู้สึกแบบนั้นนะตกม้าตายแน่นะหมอจะบอกให้ฟังนะจ๊ะ ทีนี้ขอคำแนะนำหน่อย ขอคำแนะนำหรือไพ่อยากบอกอะไรนะคะราศีพิจิกในเดือนเมษายนนะคะอ่ะมาดูซิ เนี่ย มองดูกูไป มองดูกูไป มองกูให้ตาทะลุบ่อไปเลย <laughs> มองให้ตาทะลุไป นะเราเป็น9เหรียญนะมันมี7เหรียญมันก็ดูสถานการณ์เราหรือว่ามันอยากได้เหรียญของเรามาใส่ในของมันหรือเปล่าล่ะคิดก่อนนะ คิดด้วยเพราะอะไรบางคนน่ะคบเราอะที่มองดูที่เราผลประโยชน์หรืออะไรหรือเปล่าข้อหนึ่งถ้าบางคนบอกว่าเอ้ยเขารวยกว่าหนูอย่างงู้นอย่างนี้เขารวยกว่าเราเรารู้หรือว่าเขารวยจริงไม่จริงหรือเขาเนี่ยบางคนบอกว่าเอ้ยเจอคนนี้ในเน็ตในออนไลน์เขารวยอย่างงู้นอย่างนี้เขาจะให้เราไหมล่ะเขารวยอะหรือเขาอยากจะเอาที่เราไอ้ทั้งที่เรารู้สึกเหมือนไม่มีแต่ในหน้าไพ่นี่มันบอกว่าคุณมี9เหรียญและเนี่ยมัน7เหรียญดูสิคำแนะนำคือกำลังมองดูอะไรอยู่เหรียญจะงอกไหมหรือเหรียญบนนั้นมันจะหล่นมาตรงนี้หรือยังไง คิดให้ดีๆนะคะนี่เห็นไหมคะ ไพ่ใบนี้ชอบออกเห็นไหมคะเนี่ย คนม่ายคนที่ใช้คำพูดเชื่อเฉือนทิ่มแทงคนอื่นแล้วก็ควบคุม control ความสัมพันธ์ <coughs> จักรวาลบอกแล้ว <coughs> ถ้าคนไม่นะคนคนนี้ <coughs> เขาไม่จริงจังไม่ชัดเจนเนี่ยหนึ่งดาบอ่ะหนึ่งดาบมันรู้อยู่แล้วว่าดาบมันใช้ตัดถูกไหม ถ้าเรารู้สึกว่าเราสู้แล้วอ่ะสู้กับใครอ่ะถ้าเขาไม่ยอมลงให้เรามีอีโก้ เราต้องตัด ถึงแม้เราจะรู้สึกรักหรือรู้สึกดีเราต้องใช้สติปัญญาดาบคือปัญหาที่แก้ไขใช้สติปัญญาตัดคนคนหนึ่งออกไปที่แค่ดูเราเหรอดูไปถึงไหนจะดูไปถึงไหนจ๊ะ จะดูไปถึงไหนอันนี้ต้องถอดโครงกระดูกให้ดูก่อนป้าถึงจะบอกว่ารักถึงจะบอกว่าเลือกฉันหรือยังไงพี่จิกกำลังจะถามแบบนี้ใช่ไหม จะรอดูเหรอฉันก็จะขอดูคนอื่นไปเรื่อยๆด้วยเหมือนกันนะคะไม่ต้องไปให้หัวใจใครหรอกนะไม่ต้องไปให้รู้สึกว่ารักเรารักคนนี้จงรักภักดีนะพี่จิกอันนี้หมอจะบอกให้ฟังนะคะถ้าใครแค่ขอดูเราหรือยังไม่ได้จีบหรือยังไม่ชัดเจนไม่ต้องไปรักมันเราก็จะคุยกับใครก็ได้หลายคนอย่ามาทำสายตาเหมือนหึงหวงหรือห่วงก้างนะคะจะตบให้หน้าหันเลยพี่จิกตอบไปแบบนี้เลยนะทั้งหญิงทั้งชายนะแกไม่ได้เป็นอะไรกับฉันถ้าฉันคุยกับผู้ชายคนอื่นหรือเพื่อนแกมาจีบฉันอย่าใช้สายตาหรือใช้แบบอำนาจว่าเฮ้ยมึงไปคุยกับคนอื่นได้ไงมึงคุยกับกูอยู่มึงเป็นแฟนกูตอนไหนมึงขอกูตอนไหนตอบมันไปเลยสะบัดหน้าใส่มันไปเลยบอกว่าแล้วยังไงรถไฟขบวนถัดไปมาเลยจ้ะเข้ามาเลยนะไม่เอารถไฟแบบว่าไอ้นี่นะไม่เอารถไฟแบบชั้น3นะแบบว่าเอารถไฟแบบ BTS หรือ MRT นะเอาแบบนี้นะจ๊ะเธอเอารถไฟแบบว่าไฮโซหรูหราเพราะอะไรเพราะคุณดู luxury จะไปเอารถไฟแบบนั้นไม่ได้ใช่ไหมเรามีทางเลือกเรามีโอกาสเลือกชีวิตเราอะอย่าดูถูกตัวเองนะถึงแม้เราจะเป็นม่ายอายุเท่าไหร่ก็แล้วแต่แล้วยังไงอะฉันก็เลี้ยงตัวเองได้ไหมตอบมันไปทุกคนที่เข้ามานะ ใครก็แล้วแต่ที่ชมช่องหมอแจนนะหมอแจนจะให้คุณรู้จักคุณค่าในตัวเองแล้วรักตนเองฉันจะสวยหรือไม่สวยก็เป็นฉันคนเดียวในโลกใบนี้เราต้องมั่นใจตัวเองถูกปะไม่มีใครดีหรือสวยเท่าเราเราต้องมั่นใจเพราะเราเก่งด้วยและเราก็มีตังค์โอ้โหมีตังค์มากด้วยนะคะใครไม่จิกโอ้ ลูกดวงหมอแจนนี่มีแต่คนแบบรวยๆไฮโซหมดเลยอะไฮโซหรูหราหมาเห่านะเนี่ยมีเงินล้านแบบ ถ้าพี่จิกบางคนเข้ามาดูนะอาจจะอายุยังไม่เยอะบอกหมอผมไม่เห็นมีเลยหมอหนูไม่เห็นมี ในอนาคตคุณต้องมีจนได้แหละเพราะขึ้นระดับเนี่ย King of Queen of Pentacles เนี่ยเห็นไหมเรารู้จักช่องทางทำมาหากินถูกไหมเราก็รวยได้ เขาบอกว่า จริงๆไพ่หนึ่งเหรียญเนี่ยมันเป็นเหมือนว่า ถ้าคนคนนี้คือคุณน่ะกำลังให้โอกาสคนคนนี้ที่ดูคุณอยู่หรือคุณน่ะกำลังให้โอกาสตัวเองดูคนคนนี้แต่มันเนี่ยเราให้โอกาสแล้วยังไง เขานิ่งอยู่เนี่ยใช่ไหมคะหนึ่งเหรียญเนี่ยจริงๆมันแบบว่าโอกาสที่มาเนี่ยมันใช่ไหมเขาเห็นคุณค่าในตัวเราไหมและไพ่ใบนี้จริงๆถ้าเป็นคำแนะนำของคุณก็คือตัวคุณน่ะมีคุณค่าเนี่ยไพ่ใบนี้เห็นไหมใครๆเจอใครๆก็อยากได้แต่งงานแต่ถ้าคนไม่เห็นคุณค่าคุณทำไงวะเนี่ยไงไม่ต้องตอบไม่ต้องพิมพ์ตอบหมอแจนนะตอบตัวเอง หมอแจน เนี่ยอ่ะ เนี่ยหมอคอยบอกเรื่อยๆนะเวลาที่เราอ่ะคนอื่นมองดูเรา luxury นะเราไม่รู้หรอกว่าเวลาที่มันเป็นผลดีหรือไม่ดีไอ้เรารวยอ่ะเอาเรารวยเราไม่ได้ผิดเว้ยเพราะเรารวยทำไมล่ะและคนอื่นมองมาที่เราเวลาที่หมอบอกว่าอันเนี้ยเขาดูเรามีคุณค่าแต่สองเหรียญอันเนี้ยเราให้เราดูไว้ว่า เขาอยากเอาเงินจากกระเป๋าเราไปกระเป๋าเขาไหมดูดีๆด้วยถ้าความสัมพันธ์ออนไลน์นะให้เช็คเลยว่ามันเป็นสแกมเมอร์ไหม นะคะอย่าดูโปรไฟล์ของเขาอย่าหลงแค่โปรไฟล์อย่าหลงแค่รูปในฝันไม่ใช่ค่ะเงินจากกระเป๋าเราที่เราดูเหมือนแบบ หมอหนูก็ไม่ได้รวยผมก็ไม่ได้รวยเนี่ยสองเหรียญมาเนี่ยเงินหรือเปล่านะคะหน้าตาดีดูหล่อแต่ไม่ให้ความรักสองเหรียญคืออะไรความรักความสัมพันธ์ที่มันประคองไงดันนะดันให้มันไม่ดันมันไม่ขยื่นมันไม่ขยับหรือความสัมพันธ์ที่มีเงินเข้ามาเกี่ยวข้องไหมดูดีๆในความสัมพันธ์นี้หรือแค่เพิ่งคุยแรกๆยังไม่รู้ดูดีๆด้วยเพราะอะไรเพราะสิ่งที่เขามองมาที่ไพ่บอกคือสองเหรียญอยากเอาเงินตรงนี้มาตรงนี้ไหมนะคะเห็นไหมเนี่ยเมื่อกี้เหมือนที่หมอบอกอยากเอา9เหรียญนี้ลงมาใน7เหรียญของเขาหรือเปล่าเห็นไหมเพราะเขามองดูเราเพราะให้ความรักเพราะอะไรหรืออะไร เพราะอะไรมองดูว่าสิ่งที่เขาจะได้จากนี้ไปคืออะไรถ้าคนที่รู้จักกันแล้วหรือเห็นหน้าตาหรืออะไรกันแล้วนะมันเหมือนว่าคบคุณเนี่ย เขาจะได้อะไรเนี่ยจริงๆหมอพูดได้เลยนะถ้า7เหรียญกับไอเนี้ยคู่กันอย่างเงี้ยจริงนะหมอไม่โกหกความจริงเลยเวลาที่ใครมาดูนะหรือว่าตัวหมอเองเปิดไพ่ดูดวงตัวเองแล้วคนคนหนึ่งมาคุยหรือมาคบถ้าคิดขึ้นอย่างเงี้ยหมอรู้เลยว่าเขาอะอยากจะได้อะไรจากเรานะอยากให้เราซื้อนู่นซื้อนี่ให้ใช้คำพูดหรือใช้วิธีการเข้าใจคำพูดหรือวิธีการไหมเพื่อที่จะเรียกร้องเอาจากเรา ถ้าเกิดเหมือนว่าเขาไม่ได้เนี่ยเอาแต่ใจตัวเองเขาไม่ได้เดี๋ยวถ้าเรารักเขาเรากลัวเขาไม่รักเราก็ต้องให้เขาเข้าใจปะเข้าใจคำนี้ไหม ระวังดีๆนะคะ นะอันนี้ดูดีๆสติปัญญาเลยนะตัวคุณมีคุณค่าถ้า สองเหรียญเนี่ยนะถ้าทำไมคะเรารู้สึกว่าเฮ้ยความรักนี่มันเหนื่อยอะเราประคับประคองไม่ไหวความสัมพันธ์มันไม่ไปไม่รู้กี่เดือนกี่ปีเลยที่กูอยู่ในความสัมพันธ์นี้กูไม่ได้ความชัดเจนเลยมีแต่เดี๋ยวก็ยืมตังค์เดี๋ยวก็นู่นเดี๋ยวก็นี่ให้กูช่วยเหลือ แล้วมีมันทำไมวะในชีวิตเนี่ยให้คุณก็รู้สึกแบบนี้คิดเอาหนึ่งดาบใหญ่เนี่ยสติปัญญานะคะและทำไมคะเข้มแข็งและอดทนที่จะนิ่งเนี่ยไพ่มันเชื่อมโยงว่าให้คิดถึงอีโก้ตัวเองอะนะคะว่าฉันเป็นใคร นะคะใช้สติปัญญาของตัวเองที่จะนิ่งที่จะอดทนที่จะรู้สึกว่าถ้าคนนี้มันไม่ดีแล้วนะไม่ต้องไปคิดวนเวียนถึงแม้จะถูกใจหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ถ้าเขาไม่ได้รักเราอะเท่ากับที่เรารักเขาอะ ไม่ต้องไปต่อลูกบอกเลยชัดเจนนะคะ <laughs> ที่เขาเรียกว่าอะไรนะเอาอีโก้ขึ้นมาเอาอีโก้กับอัตตาตัวตนคืนมา ลดอีโก้ลงไปหมดเลยอ่ะแบบเรายอมเขาไปหมดเลยอ่ะ ไม่ยอมไม่ต้องยอมนะคะเราต้องเป็นตัวเราถ้าคนเราจะรักกันนะต้องเดินมา 50% แล้วเขาก็เดินมา 50% เราไม่จำเป็นต้องลดไปเหลือศูนย์เพื่อไปยอมเขา100อ่ะไม่ใช่ความรักอันนั้นอ่ะเขาเรียกว่าเป็นทาสค่ะเป็นทาสเขาเราจะเป็นทาสเขาทำไมมันเลิกทาสไปตั้งนานแล้วนะคะเขาเรียกว่าเหมือนเราจะต้องเสียสละในความสัมพันธ์ถ้าความสัมพันธ์ที่เราต้องเสียสละนะมันไม่ดีต่อชีวิตและจิตวิญญาณของเราเขาจะใช้คำพูดนะแบบว่าอะไรอ่ะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเพื่อครอบงำครอบงำเพื่อให้ตัวเราอะนะผู้อื่นผู้ให้ผู้อื่นเนี่ยได้ในสิ่งที่เขาต้องการ ใช้คำพูดนั้นเป็นทางการหน่อยหมอแจนหวังว่าจะเข้าใจนะคะ นะพิจิกนะคุณต้องเข้มแข็งว่าหมอไม่รู้หรอกไม่ได้รู้ไม่รู้ดูดวงให้ใครไม่รู้ดวงคุณหรือเปล่าแต่ให้คุณคิดวิเคราะห์นะแยกแยะด้วยใช้สติปัญญาของคุณว่าเฮ้ยหมอแจนมึงพูดแบบนี้แล้วกูกำลังคุยกับคนนี้อยู่เดี๋ยวกูคอยดูเพราะทำไมคะทุกคนอะช่องหมอแม่งโคตรรวยอะจริงๆ <laughs> จริงๆแต่ละคนนะรวยโคตรโคตรและยิ่งมาวันนี้ไพ่ที่เปิดมานะ รวย double รวยไปเลยเอารวยให้เสร็จไป บางคนก็จะมีชื่อเสียงเงินทองบางคนไม่ได้รวยมาต้นกำเนิดนะแต่คุณอะโคตรแบบมองเห็นอากาศแล้วเสกเป็นเงินได้อะเขาเรียกว่าสมองเป็นเงินเป็นทองเข้าใจปะใครๆก็อยากได้ผู้หญิงและผู้ชายแบบนี้อันนี้จริงเพราะจักรวาลบอกคุณว่าไงเนี่ยเห็นไหมไอเหรียญอันใหญ่เนี่ยตัวคุณมีคุณค่ามีสติปัญญาที่จะทำอะไรก็ได้ให้ตัวคุณรวยอ่ะคุณดูสิ เห็นไหมอ่ะสมมติฉันเกิดมาจนมากเลยแต่ตอนนี้ต่อไปคุณก็ต้องสร้างเงินเป็นล้านๆได้ในตัวเองจริงๆหมอจะบอกให้เลยเนี่ยคุณต้องมองแบบฉันมีคุณค่า แต่คนที่จะรักเราต้องเห็นค่าเราไหมล่ะใช่เดถ้าเขารักเราเขาเห็นค่าเราเขาจะแอบเราไว้ไหมไม่แอบเขายังภูมิใจอยากจะพาฉันไปโชว์เลยเนี่ยเอาไปเปิดตัวกับเพื่อนพาฉันไปโพสต์ Facebook หรืออะไรก็ได้ว่าคนนี้แฟนฉันเขาต้องภูมิใจถูกปะว่ามีฉันเป็นแฟนแต่ถ้าไอ้งุบงิบงุบงิบคุยหรือคุยบ้างไม่คุยบ้างอ๋อโอเคขออนุญาตไปเล่นที่อื่นคุณต้องตัดสินใจนะเพราะหนึ่งดาบอันใหญ่เนี่ยคือแบบชัดเจนไหมถ้าไม่ชัดเจนเหรอไปไหนก็ไป เนี่ยนะคะบอกเลยรักตัวเองและเห็นคุณค่าในตัวเอง มากๆเลยเนี่ยอันนี้ดีแล้วแหละเพราะว่า9เหรียญคือหมายถึงว่าถึงฉันถึงไม่มีแกฉันก็อยู่ได้ทั้งคุณผู้ชายผู้หญิงพิจิกนะราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะคะหมอแจนเป็นกำลังใจให้แต่อย่าลืมว่าอันนี้มันเป็นการดูภาพรวมบางทีมันไม่ใช่ชีวิตคุณก็ได้นะคะแต่ เอาง่ายๆโลกเราอะสิ่งที่หมอทายไปคุณจะคิดว่าเฮ้ยมันทายแต่ภาพลบภาพร้ายชีวิตจริงสังคมจริงนะปัจจุบันนี้แม่งโคตรร้ายกว่าคำพูดที่หมอแจนพูดไปในคลิปนะเว้ยบอกให้ฟังก่อนคิดดีๆด้วยสิ่งที่พูดไปคืออะไรการหวังดีการไม่อยากให้ใครถูกหลอกไม่อยากให้เสียเงินล้านไม่อยากให้เสียเงินเรื่องอะไรก็แล้วแต่ แต่บางคนจะบอกว่าผมไม่มีเงินหรอกใครจะมาหลอกเอาได้บางคนคุณไม่มีแต่บางคนก็เอาบัตรประชาชนไปเพื่อกู้นู่นนี่นั่นเพื่อให้ผ่อนเพื่อให้เขามันก็เป็นไปได้ก็ต้องระวังไว้ถูกไหมคะอันนี้เป็นคำเตือน เราก็ฟังไว้พิจารณาไว้แต่ไม่ถึงซีเรียสขนาดนั้นคือมันเหมือนว่าระแวง ระวังแต่ไม่ต้องระแวงนะคะโอเคนะชาวราศีพิจิกนะคะน่าจะประมาณนี้นะ